มาตรวจ เอ ที เค กับน้องข้าวกันเถอะค่ะทุกคน วันนี้นะคะคือน้องร่าเริงดีมาก วันนี้นะคะ ช่วงนี้มีคนติดโควิดเยอะ เราก็เลยมาทำภารกิจตรวจโควิดให้น้องข้าวกันค่ะ คลิปนี้นะคะทุกคน เราสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าด่ากันนะ อ่ะ ขอตั้งกล้องแบบหนึ่ง คือดีมาก เราอะ คืออดใจไม่ไหวอะ อยากลองทำอะ ไม่มีอะไรทำอะคะ ว่างๆวันๆก็ไม่ได้ทำอะไร นี่ หน้าตาของน้องข้าวเรานะคะ ก็คือสดใสร่าเริงมาก เดี๋ยวพอตรวจ เอ ที เค นะคะ ก็จะรู้ว่า อันนี้นะทุกคน เราก็จะแหย่รูจมูกของน้องข้าวนะคะ เพื่อตรวจนะคะ เราจะแหย่ทั้งหมด สองรูเลยนะ เพื่อหาเชื้อนะคะ ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ยก็คือหนึ่งขีด ถ้าเกิดสองขีดเนี่ยก็แสดงว่าติดนะ เราจะให้น้องข้าวนะคะ กักตัวอยู่คนเดียว อันนี้นะคะ เราก็จะจุ่มน้ำลงไปนะคะ แต่เราขอสลับด้านนะ เพราะว่า เอ่อ มันในนี่ มันดีกว่านะคะ เราก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะ แต่มี เอ๊ะ มีเศษขาวๆด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะทุกคน มันคือแป้งนะคะ นะคะ เราขอไปเช็ค เอ ที เค แป๊บนะคะ เราก็กำลังตรวจ เอ ที เค อย่างเมามัน โอเค เราก็ได้ผลตรวจมาแล้วนะคะ ว้าว น้องไม่ติด น้องไม่ติด น้องข้าวไม่ติดค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลยนะ โอเค ไม่ต้องกักตัวแล้วนะเนี่ย ทำไมล่ะเนี่ย โชว์สักหน่อย ขอแคปหน้าจอไว้หนึ่งรูปนะคะ อ่า <laughs> ขอถ่ายหน้าปกหน่อยแล้วกัน เออ หน้าปก หน้าปก ขอเอาเป็นหน้าปกเสร็จแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องน่าจะเจ็บ ไม่เจ็บหรอกมันเป็นกระดาษ โอ้ อะไรกันเนี่ย นี่นะคะ โชว์สักหน่อยหนึ่งกรุ๊ป หนึ่งกรุ๊ปนะคะ ได้หนึ่งขีดก็ดีใจแล้ว เออ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย